นี่ภูมีแต่หินมีแต่นั่นแหละ มีรถขึ้นภูเลย อ๋อบุกกระดิ่งเนาะ มีรถขึ้นภูเลยพี่น้อง ทางเขาว่าวีว่าบอยยัง มามหลัง ทางบ่เวียงขึ้นมาก่อน เนาะ ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง รถพี่น้อง ไป เรื่อยๆเนาะ บรรยากาศ ที่ ไปหาถ่ายคลิป ขึ้นมาไกลในช่วงนี้พี่น้องเนาะ เราไปตามภูเลยพี่น้องขี่รถอ้อมภูเลย อยู่แถวบ้านนี่บ่นั่นได้คันบ่ง่ายๆแต่ผู้เฒ่า น้ำบ้านในบางคนก็บ่ได้เป็นได้
เออ
ไถหญ้านี่อยู่บ้านชุมลูกนะ ผู้ชายแต่ผู้ชายก็ยังบ่ค่อยนั่น
เป็นหมดลานี่
ไปแล้วก็ขึ้นไปมุงเองอีกเนาะ
เออ
เก่งเก่งเก่ง
กิกี้กา แต่ชอบเข้าลูกน้อยก็ยังชอบกินลูกเอ้ย
ฮะ
เฮานี่แต่ชอบเข้าคอมันทั่วหมด
อ๋อ คือว่าอ่าเงินคำที่ว่าได้เฮ็ดเฮือนนี่แม่นไปหาเงินมาจากเมืองไทยพุ่น
เออลูก
อ๋อลูก
อืม
คำบ่ได้น้ำลูกนี่ก็บ่ได้เฮือนงามเนาะ
เออ
<laughs> เออ พอดีได้น้ำลูกพอดีได้เฮือนงาม
กี้ไปข้อเข้าทั่วหมดเฮา
อืม
อุ้มลูกอุ้มเต้าไป
ใส่คอเข้า
เออ เสียผู้ บ้านโพปงประนามพุ่น เที่ยวนะเคาะนะคำพุ่นลูกเอ้ย
ลงไปผู้
เออ
โอ้ เคยไปขออยู่แถวเซโนอยู่บ่
เออบ่ไปอยู่ที่ดูเฮานี่
อืม ชวนหลายคำไปซื้อเครื่องซื้อของนี่ไปซื้ออยู่เซโนบ่คือว่าซื้ออยู่ตลาดอยู่ค่ายนี่
เอออยู่นี่
มันใกล้เนาะ
อืมย่างอะไร
อืมคำอยู่เซโนมันไกลแล้วเผื่อสิฮอมาฮอดเนาะ
เออ
<laughs>
อย่างรถกระเชียนป้ายพุ่นอยู่นี่บ่
แถวแสนปลายบ่ลงเซโนนี่
เออพุ่นแล้ว
ค่ารถนั่นไหน
อืม
โอ้
ไปก็หกสิบเมื่อก็หกสิบลูกเอ้ย
อืม โอ้บ่ธรรมดาเนาะ
อืม
แพงเติบพี่น้องเอ้ยค่ารถแต่แต่บ้านเพิ่นบ้านหยังก็แม่นี่
บ้านนาน้อยลูกเอ้ย
บ้านนาน้อยแต่บ้านนาน้อยลงฮอดเซนูกลับไปกลับมาน่ะแสนแสนซาวไปหกสิบมาหกสิบเนาะ
เออ
อ๋อประมาณแสนซาว กันภัยเนี่ยอยู่ตาม วิถีชีวิตตามหมู่บ้านในชนบทพี่น้อง
บ่ให้นะหน้าที่นู่เฮาจักใด
ฮะ
บ่ให้นะบ้านที่นู่อ่ะ
เจ้านะ ยังบ่เคยไปเทื่อ
บ่ลูกเอ้ย
อ๋อได้ยินเพิ่นเว้าชื่อบ่ว่าจ้างค่ารถห้าสิบหกสิบน่ะ
เออได้ยินเขาเว้าซื่อ
โอ้ ได้ยินเขาเว้าชื่อ
ๆอืมโดย
กับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยอ่าหรือว่าอยู่ ในต่างประเทศหรือว่าอยู่ภายในประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเนาะทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อย V สอง คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่าวเวียงเองก็ได้มาถ่ายอ่าคลิปมีครอบครัวหนึงเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่น ยากลำบากในพี่น้องเอ้ยอยู่กับหลานสองคนเพิ่นว่าชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้เข้ามาถ่ายเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปหาโอลมกับเพิ่นก่อนเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออ่าเป็นสื่อกลางให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมเบิ่งนึงเทื่ออยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยเพิ่นว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารแห้งสิ่งของแนวใดแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งมาชมแล้วก็ พิจารณาไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย เนาะสบายดีก่อนไหมตุ
เออ
โดย อืม เนาะ ทางแม่ตู้ชื่อว่าแม่ตู้หยังเจ้า
อีลอย
ฮะ
ชะลอย
สาวลอย
เอออีลอย
แม่ตู้ลอย
หาอีลอยชื่อเฮา
แม่ตู้ลอย
เอออีลอยชื่อเฮา
โอ้เจ้าอยู่กับไผเจ้าน่ะ
พวก อยู่น้ำลาน
อยู่น้ำลาน
เออ
อยู่น้ำลานสองคนบ่
เออช่องคน
สองคนกับเจ้านี้
ไปไทยเบิ่งหั่นลูกเฮาก็ไปไทยนะบ่เห็นเงินจักขีบลูกเอ้ย
จักคนลูกเจ้าทั้งเบิดทั้งมวล
สี่คนทอสี่คนน่ะผู้หนึงเอาไปชู้เอาผัวแล้วกีบหนึงก็บ่มีค่าดอง
สี่คน อ่ะเป็นหยังคือบ่มีขนม
จักเขา
ไปอยู่น้ำผัวเลยบ่
เออไปน่ะผัวแล้วพุ่นเอาผัวบ้านชุกบ่พุ่น
อืม
เฮาจนให้เฮาว่า
เลยเลย
เฮามือเฮาไข่แล้วไปแล้วเฮา
ตอนนี้น่ะอยู่อยู่กับหลานนั่น สองคน
เออ
จักปีหลานเจ้าน่ะ
เออฮอนได้สิบห้าปีเฮ็ดได้สิบห้าปีเฮ็ดเฮ็ดได้บ่มีความคิดท่าน
เข้าโรงเรียนบ่ เขาบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เขาบ่ได้เข้ามันอ้อแล้วมันเป็นแล้ว
อ๋อเจ้าน่ะจักปีเจ้าน่ะ
โอ้มันลายแล้วลูกเอ้ย บ่มันลายนี่จะเต็มเช้าแล้วเฮาเออ เต็มเช้าแล้วเลยลูกนี่
ลูกสี่คนน่ะรวมทั้งหลานทั้งหยังน่ะเป็นเช้า
ฮอดเช้าคนพุ่นเฮือนเฮานี่เด้ อันนี้ก็
อ๋อ
สิบคนละเฮือนตัวนี้
อื
ตัวนี้ก็ห้าหกละ
ม บ่
โอ้
โอ
ฉันน่ะเขาบ่ปั๊บปั๊บไปแล้ว
้ บัดนี้นั่นเจ้าอยู่เฮือนหลังนี้น่ะอยู่ผู้เดียว
บ่ถูก เออเท่า
อยู่กับทอหลานน้อยสองหลานผู้สิบห้าปีฮะผู้หญิงบ่คือผู้ชายหลานเจ้า
เออ เออ ประชาบ่เป็นตาเรื่องเลยลูกเอ้ย
ผู้ชาย
บ่งนำยังบ่มีนี่นี่จะกินก็บ่ได้หาบบ่ได้เลยเจ็บแอวนี่ลูกเอ้ย
ฮะ น้ำหยังบ่มีนะเฮาเพิ่นต่อนี่ได้สาใช้บ่ได้บ่
มันนำ ต่อเฮ็ดได้เขาตัดเลยเฮาอยู่หน้าพุ่นเฮาบ่จัก เขาตัดเลยเด้
บ่มีเงินเสียให้เพิ่นบ่
เออ
โอ
เขายอมแล้วว่าเขาตัดเลย
้ เลยเลย
อืม
มีเงินเสียให้เพิ่นเพิ่นเลยตัด
น้ำประปาก็เขาเอาคืนแล้วเฮาน้ำประปา
อืม
บ่แม่นน่ะบอนก็จะทุกว่าสิเมียกันบอน เขาจ่ายบอนขี้บอนหยังนะลูกเอ้ยเฮา
ในเฮือนหลังในน้อยๆนี่เฮือนไผนี่
เฮือนลูกเฮาต้องม่วนบักเชิญในชื่อมันเก้าคนพุ่นลูก
เฮือน เฮือนลูกเจ้า
เออ
เก้าคน
เออเก้าคนสิบคนพุ่นแหละ
เอาคือลูกเราคือ คือหลายแท้
ลูก โอ้ย อันนี้แหละเฮาบ่กุมกินนะเขาอัน
เพิ่นบ่ บ่กุ้มกิน
เฮาบ่กุมกิน
บ่ได้เฮ็ดนาบ่ซะ
เฮ็ดนะเฮ็ดนะได้ได้ช่องแซ่บจอบ
ได้สองสามโซ
อืม
เอ
เออบ่มีผู้บ่มีหยังไทย
อ ปัจจุบันนี้น่ะแบบว่ากินข้าวกินน้ำนั่น เอาข้าวเอาน้ำใช้ซะกินน่ะ
เอาหากินคนมึงยังช่องชอบอย่างนี้
เอามาแต่ใช้สองศพ
เฮ็ดหน้าหั่นแหละหมดแล้วตอนแต่เดือนสิบสองกิน
อ๋อมันหลายคนเนาะ
โอ้ยเฮายอมเนาะลูกเอ้ย
เลยเลย
ยอมเฮา เฮาจนเมื่อยแล้ว
มันหลายคนกินข้าวกินน้ำก็ยังมื้อนี้แม่ตุ
เฮาไอ้
เจ้าน่ะกินข้าวกับ
บ่ได้กินหยังนี่บ่มีหยัง
บ่ได้กินหยัง เอาช่างว่าแท้
มีน่ะเข้าน่ะหุ่งก็บ่เห็นแน่ลูกเอ้ยเฮาได้อืมหากินก็บ่ไป
อืม บ่ได้กินหยังติ
เออจะกินหยัง
อ๋อ
นอน วานนี่ไข้วานนี่
แถวนี้บ่ได้ไปหารับจ้างมาหยังบ่
รับจ้างสิได้ลูกไอ้
เอากลมันกลหยังเขาบ่ได้จ้างบ่
เออขุดมันน่ะเขาบ่จ้างคือเฮาเนี่ยเขาเฒ่าแล้วเฮาเฒ่าแล้วเฮ็ดบ่เทิงเขาแล้วลูกเอ้ยอืม
อืม เอออาศัยกินน้ำลูกน้ำหลานไปซื่อ
เออลูกก็ชูเอาเถอะ เคลมกุมปากเขา ชูเอาลูกเอ้ยยาละ
อ๋อขอแค่ว่าเขากุ้มปากเขาซื่อนะเนาะ
เออ ยาละ
อืม
ปีกายนี่ก็หาเข้าพูนฮอดบ้านคงพูนเฮา
เจ้านะ
เออทางลม
ไปหาขอข้าว เอาเจ้าไปน้ำไผเฒ่าปาน
ไปนำผู้ถือผ้าหั่นแหละ
อ๋อไปน้ำเพิ่น
อือปีกายนี่ยังบ่ทันได้ลูกน้อยเด้ลูกเอ้ย
อื
ไปน้ำลาวหั่นแหละ
ม เลย
หมู่เว้าควันในบ้านนี่คือบ่อายหมู่อายเฮ็ดได้ไหนอยากลูกเอ้ยเออ
<laughs>
ไป
เออ เลยเลย
อืม
อืมอยู่กันไปแบบอ่า
อืม หันไข่แล้วขอเงินนำตลาดนี่แหละเฮาได้
เอาบัดนี้หลานเนี่ยเพิ่นบ่ได้ไป หาเฮ็ด
บ่ได้ไป
อยู่จังเพิ่นไปใช้คู่มื้อนี่หลานเจ้า
นี่บักหน้าหลานเฮาชื่อมันไปหน้าพุ่นแหละ
ฮะ ไปนะ
เออ เฮาหายได้เช้านี่นะเฮาเจ็บหัวไปบ่ได้เฮาวินหัว
ให้เราหยังน่ะ
หน้าชื่อมันน่ะ
ให้เราเห็นหยัง
จักเฮ็ดหยังมั่ง อันนี้แหละ มันเฮ็ดหัวนี่แหละ ยานไฟไหม้ลูกเอ้ยเฮาไปบ่ได้เฮาเจ็บแอวนี่
อืม อืม เลยเลยจักหลังคาเฮือนในหมู่
ยังเฮ็ดนาอยู่เอายังเฮ็ดเวียกอยู่ได้เฮาได้
บ่ตุ เฮาสิถามจักหลังคาเฮือนในหมู่บ้าน
โอ้หลายแล้วเป็นชาวพุ่นแหละ
ชาวหลังคา
โอ้บ้านพุ่นเด้บ้านน้อยพุ่นเด้กับบ้านพุ่นเด้บ้านพระครัวพุ่นก็แม่นบ้านนี่ทั้งหมดน่ะ
อ๋อแบบ อ๋อรวมเข้ากันคือเก่า
เออห้าสิบหกสิบพุ่นแหละ
โอ้
อืม
แต่ว่ารวมเข้ากันเนาะ อื
เขาเอาขึ้นไผ่หมดเลยได้เขาได้ถ้าเฮานี่นะ
ม โอ้
ไตตะเกียงเฮ็ดจังได๋บ่มีทุก
ใต้ตะเกียง
ไตตะเกียง
ไฟฟ้าก็บ่มี
มี เอาบ่น่ะเฮ็ดนกกระต่อ
ให้นาจักให้ให้นาจุมเจ้า
หายนาย พูน ชิปอกเฮา
สิบปอก
อืมกระปอกกระปอกน้อยๆอันน่ะ
โอ
มันสิกุ้มกินบ่บ่มีพูยบ่มีหยังกินหั่นใช่อ่ะ
้
เบิ่งรถหั่นคนเลวจะก็ในไทย
รถไถนี่ไล่มาแต่โดนบ่นี่
โอ้ยรถไก่รถไทยเก่าพุ่นน้อยต้อยตีปูตีหญ้าพุ่น
แต่ปู่แต่ย่าแบบ
เออเบิ่งน่ะเข้าเบิ่งน่ะว่าบ่เชื่อนะ
ซื้อของเขามาเฮ็ดพอได้ไถนาพอได้พากันลำเนาะ
เออ อืม นี่ก็แป้งสิก็เลยได้ไทยบ่มีเงินแล้วก็แล้วปีนี้บ่ได้ดำเนาะดำเบิ่งหั่น
อืม อื ม
บ่สบายนี่ก็โตได้ลูกเอ้ย เจ้พวกคู่มือ
เลยเลย
ยังบ่ทันเป็นปั้นกินข้าวได้นี่เนี่ยไปคืนกินข้าว
ลูกกินแล้ว
เออเดี๋ยวว่ายังบ่ทันกินลูกเอ้ย
ลูกกินแล้ว
เจวก็กินไปเฮ็ดได้
อืม เลยเลย
ปี
อยู่กันสองคน
ปีกายนี่ก็ฮอดบ้านเฮาห้องบ้านเดือพุ่นเฮา
ไปหาขอข้าวสิ
อื้อ
เออ
ทั่วหมด คนบ่ให้เงินน่ะคนให้ข้าวคนให้ข้าวให้เงิน
อืมบางคนก็เอาเงินให้
เออ
บางคนก็เอาข้าวให้
เออสิบพัน
โอ
จ้าง้รถเมื่อ
เลย
นี่ก็อยู่ก่อเลยได้นี่นี่ไปเลยนี่นี่
เออ
นี่ก็ยังได้ชอบหนึ่งหันหมดละ
ของเจ้านะ
ของผู้เธอผ่าน
ของเพื่อนเจ้านี่บ่ได้มีหยังบ่
มีหยังเฮาหะคันนี่นะเฮาว่าแม่ทุกข์เลยก็ลูกก็ทุกข์เฮาว่า เออ
อ๋อแบบเพื่อนเจ้านี่เจ้านะหาใส่กินน้ำลูกก็ซื้อ
โง่ เออใช้กินน้ำลูกชื่อเฮ็ดได้ไหนฉันแห้งบ่ทงเลยลูกเอ้ย
อ๋อ เลยเลย
บ่หากินนี่ชาวบ้านนี่ก็นอนอยู่บ่มีหยังกิน
นอนอยู่ซื่อ
เออนอนอยู่
บ่มีแนวกิน
หากินก็บ่เห็นหงมัวเลยได้เฮาได้
เออบ่จื้อฮอดอายุตัวเองเจ้าเนาะ
อืม โอ้ยฮอดแล้วได้เจ็ดแปดสิบเขาเอาได้
เจ็ดแปดสิบ
อืม
มันแบบบ่จักตัวเลขแบบมันคิดว่าเราไปซื่อนะเนาะ
เออ
เออผัวน่ะเสียไปหลายปีแล้ว
โอ้ชามปีสี่ปีเลย
อื
ตอนที่ลูกยังน้อยพุ่น
ม แบบน้ำมัน บาดาลน้ำประปงประปานี่เพิ่นต่อมาไว้คำเพื่อนใดมีเงินก็เอาเข้าใช้คำเพื่อนใดบ่มีเงินก็แม่นบ่ได้เอาเข้าใช้
เออแม่นนะ
อ๋อ
เขาตัดหมดเลยในบ้านนี่บ่มีไผเด้ยังเท่าเฮือนบักตาเฮือนบ่รอมาเพิ่น ยังเท่าเฮือนตา
อ๋อทุกหลังคานี่
พูด
ตัดเบิดเออสะพากันใช้น้ำอยู่ใช้ซะ
เอากินน้ำมาดานนั่นแหละ
น้ำก๊อกน้ำยุ่มนี่
อืม
อ๋อน้ำกินก็กินอันนั้น
จะคิดเลย กินนั่นแหละบ่มีน้ำช้างเอามาน้ำช้าง
เอาเฮือนเจ้าบ่ได้มีบ่น้ำสั่ง
บ่มี
บ่มี
อืม
ไฟฟ้าก็บ่มี
บ่มีบ้างอ่ะนี่ชายเขาได้นี่นี่
เอ อ
ต้องไปเฮือนนั่นต่อจะเฮือนตัวนี้ตัวนี้
สายไฟมาใส่ใส่ตัวนี้เฮือนไฟตัวนี้
คือตัวนี้
เฮือนหลังนี้
อืม
อ๋อ
ท่อชามหลังเฮือนนั่นแหละบ่มีอ่ะ
อืมมีแต่เฮือนเจ้ากับเฮือนลูกนี่บ่มี
อือบ่มี
คือว่าในหมู่บ้านนี่ว่า ทุกชุดนะว่าง่ายๆใช้จนชุดหมู่ ชุดหมู่บ่เจ้านี่
เว้าแล้วนะเขาบ่ใช้บ่มีเด้อบ่มีเงิน ชามล้านพุ่นเอามาเงินที่จะได้
สามล้านบ่ค่าสายไฟนะ
เออชามล้านปลายพุ่นชามล้านเจ็ดชามล้านแปด้พุ่น
โอ โดยโดยโดย
เอามาเงินที่จะได้ลูกเอ้
เอาเงินมาใช้เนาะ
ยเออ ฉันน่ะบ่ว่าทุกข์แล้ว
อืม เจ้าน่ะเป็นคนบ้านนี่โดยกำเนิดเลยบ่โดยตรงเลยบ่
บ้านพุ่นแล้วบ้านทงพุ่นเอาผัวมาเฮือน
มาเฮือนผัว
เออ
อ๋อ
บ้านทงพุ่นได้บ้านเนาะ
คนบ้านทงไกลแต่บ่บ้านทงน่ะ
อืม โอ้ไกลเติบแล้ว
อืมเอ้ยน้องอยู่พุ่นได้ใช่ไหมตุ
บ้านทงก็
ให้หน้าตาก้าเจ้าอยู่พุ่นได้ใช่
โอ้ย บ้านทง คือกันเขาบ่ปั้นให้ปั้นหน้าบ่ถึกคือไทยเจ้าไทยเฮาอัน
บ่
เมื่อเฮือนผัวแล้วก็แล้ว
อ๋อ
ได้บ่ได้ก็ตามเจ้า
คือว่าชนเผ่าของชุมเจ้านี่เขามาไล่เมื่อเฮือนผัวนี่แม่นย่าเลย
เออบ่ได้ กลับมาก็เขาบ่ปั้นให้
อืม
สิเมื่อให้ยังช่องชามก็บอกก็กินน้ำพัวนี่แหละ
โดย
เออกินน้ำลูกนี่แหละ
โอ้แม่นย่าแล้วเนาะ
เออฉันเฮาเมื่อแล้วฉันเอาคืนแล้วลูกเอ้ย
คำเมื่อเฮือนผัวนี่แม่น อ๋อคำว่าอัน เมื่อเฮือนผัวนี่แม่นเบิดชิดเลยแม่นแม่นบ่มีหยังเลย
บ่มีหยังกระบุ้งก็บ่มีก็ยังก็เขาบ่ปั้นให้นะ
อ๋อ
ยังเมื่อเห็นยังลูกเอ้ย
เมื่อแต่โตบ่เอาคือมาซะแม่ตุ
โอ้ย ใครได้อยู่น้ำพัวแล้วกินมูลพัวก็ปอกนังกินน้ำพัว คันคืนน่ะบ่ได้แล้ว
อ๋อ เอาคำว่าผัวเมื่อพุ่นได้เมื่อบ่ได้บ่
เมื่อบ่ได้เด้ผีเขา
ผิดผีเพิ่น
อืมหมดพื้นเฮาจะเมื่อหมดพื้นเฮาจะคืน
อ๋อเจ้าน่ะอยากเมื่ออยู่หักเมื่อบ่ได้
เออยังเมื่ออยู่
โอ
หาท้ออายก็ตายแล้วเฮาเชียหมดแล้วได้บ่มีไผได้
โดย
ยังทอช่องเอ้ยเอ้ยน้องเอ้ยน้องนี่นี่
อืม
จักสิเมื่อให้ใช้ไผเด้พอก็เออไอ้น้องก็หมดแล้ว
พ่อแม่ก็ตายเบิดแล้วเนาะ
อยู่เละๆโลชามตายนะฮะวะ
อืม
อยู่ไป
โอ้อยู่โลโลเลยเด้ไปซื่อ
เออจะเฮ็ดได้ไหน
เออ
ประมาณ
อยู่ไปเนาะแม่ตู้เนาะ
ชามอายุ อืม ชามอายุ
สู่อยู่สามอายุ
ลูกเช่าตัวนี้ขาดแล้วนี่ ลมนี่ก็บ่มีบ่อยู่แล้ว
อือฮึ เออชีวิตคนเฮาที่ใดมัน
อันนี้นะว่าลูกทุกข์แม่ก็ทุกข์
เลือกเกิดบ่ได้
อืม
แม่น
เขาได้ลูกก็ได้เบิ่งหั่นเขาได้เลยลูกก็ได้ เอ
อ๋อ
ออายลูกเฮาลูกเอ้ย
อันนี้
เฮ็ดบ่ถึงนะเฮาลูกเอ้ยแฮงบ่ถึงละยาละ
แม่นมันหลายคนเฮามันบ่คือกันแม่เอ้ย
เอ อ
ชีวิตคนเฮามันบ่คือกัน
ยาละ
พากันอยู่ไปงอมๆแง้มๆแบบนี้แหละเนาะ
เออ
บ่ได้เผาถอกเผาถ่านบ่ลูกเต้า
คอทั้งมวลน่ะฮอดมันอึดเลยคอ
อ๋อ
ไปฮอดพุ่นเฮาให้ฮอดเห็นชีนนำมะเกลือพุ่น
ตอนนี้นั่น
ให้ชิ้น
เฮือน ลูกเจ้าเฮือนหลังน้อยนี่เพิ่นไปอยู่นาติ
เออไปให้นี่ให้นี่ตัวนี้แหละ
ให้หยังให้เพิ่น
บ้านห้างนี่แหละให้บ้านห้างนี่แหละอืม
ให้มัน เฮ็ดมันบ่
อืมบ่ได้เฮ็ดมันได้รับจ้างเขา เอาเงินนั่น
ไปรับจ้างแนวใดแม่
เออขุดมันเขานะ
อ๋อไปรับจ้างก้นมัน
เออ
อืม
วันหาชีพ
มันห้าสิบ โอ้แต่แม่นี่แม่ตู้นี่เผาเฮือน
เออ
โอ้โดยโดย
เอาไปบ่ได้แล้วเจ็บเอวแล้ว
เจ็บเอวเนาะ
วานนี่แต่เขาข้านไปวานนี่น้ำกินก็บ่มีลานไปไปต่อที่เช่า
โดย
ช้ำเขาเบิ่งนั่งแล้วเฮาว่าเฮาตายเลยลูกเอ้ยพอมันตายก็ช้ำมาตายเลยบ่แม่นเว้าเนี่ยลูกเอ้ยบ่แม่นเหอะให้พอมันตายก็ช้ำมาตายนี่เนี่ยบ่มีหยังกิน
ยากลำบากเนาะแม่ตู้เนาะ ตัวละ ฮะ ผัว อ๋อผัวเจ้าตอนผัวเจ้าเสียนะ
เออ เออ
บ่ได้มีหยังเลย
ช้ำ
ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำเพิ่นน่ะบ่
พอ เฮ็ดแล้วไทยตลาดนี่ช่วยจะทุชงเชื่อ
อ๋อใส่ตลาดเพิ่นช่วย
เออ จะทุเฮาว่าได้บุญได้คุณลอยๆเอ้ย
อ๋อโดยๆอืม ยังดีอยู่มันยังดีว่าใกล้ลูกใกล้เต้าแน่แล้วก็มีผู้ช่วยแน่เนาะ
อืมเขาไปชู เออ เออ อยู่ช้ำตายนะลูกเอ้ยชิเว้านะ
โดยๆ
อยู่ เบิ่งเข้าใจอยู่โหงนอกห้องน้ำเฮาบ่เป็นเฮ็ดลูกเอ้ยเอามาเงินได้จะได้ตะปูก็บ่มีช่างก็บ่มี
อีหยังดุแม่หยัง
โหงน้ำแม่เขาจ่ายแล้วแน่เขาเอาคืนแล้วได้ลูกเอ้ย
ห้องน้ำ
ให้แน่บ่อนขุดหั่น
อ๋อแต่กี้น่ะเพิ่นให้อยู่
เออให้อยู่เฮาบ่เป็นเฮ็ดเฮาว่าให้นี่อื่นเฮาเอาเฮาว่าเฮาบ่เป็นเฮ็ดลูกเอ้ย
อ๋อเพิ่นเอาท่อห้องน้ำให้หักเพิ่นให้เฮ็ดเอง
อืม เออ
อ๋อเพิ่นให้เฮ็ดเองเนี่ยบ่จักความเฮ็ด
ตะปูก็บ่มีช่างก็บ่มีท่อมี
บ่บ่ง่ายๆว่าบ่มีหยังเนี่ยเพิ่นเอาแต่ท่อมันมาให้แต่เฮ็ดบ่เป็น
เออ
แต่ส่งเพิ่นเอาคืน
เอาคืนน่ะมื้ออื่นเว้าอีกมื้อฮือเว้าอีกเอาคืนเชื่อลูกเฮาว่า
โอ้ โดยๆ
จักเฮ็ดได้ไหนเนาะบ่เป็นเฮ็ดเนาะบ่เป็นเฮ็ดโตเป็นแม่ยิง
แม่น
ไปช่างเครื่องเงินคำก็บ่มี
อ๋อ
ช่วยเงินช่วยคำก็ใครเด้เฮ็ดได้ลูกเอ้ยตัวนี้เด้อแม่เฒ่าเอ้ย นี่ตะปูก็บ่มีช่างก็บ่มีท่อมีท่อซื่อๆกับพะช่างอาชีเท่านั้น
เพิ่นเอามานะ
อือ
มีท่อกับสังกะสีเพิ่นเอามาให้นะ
โอ้ย เออช่างชี
บัดแล้วแล้วเจ้าบ่มีอ่า
หันในเฮือนผู้บ้านหั่น
อ่าแนวเฮ็ดแต่เพิ่นเอาคืน
อือเขาเอาคืน้ลูกเอ้ย
โอ โดยๆๆ
อือเขาเอาคืนแหละ
อืม
หันนี่ก็บอน
เพิ่นบ่มาตั้งเฮ็ดให้เลยเนาะ
บ่
อืม
ของเขาหมดจะทุหันนี่เขาจ่ายให้
อิหยัง
ทอชามลังเฮือนเอาตรงไหนน่ะบ้านนี่
อีใดเพิ่นเอา
โตบอนดำๆหันนี่เพดำๆหันเขาจ่ายนั่นเออ
ผ้าสะแลมหั่นบ่เพิ่นเอามาให้เพื่อหยังผ้าสะแลม
เออ ไม่นึงเขาเอามาให้จะ
เพิ่นเอามาให้เพื่อหยัง
โอ้หลายปีแล้วเนี่ยมาได้ช่องปีแล้วได้เนี่ยนี่รวย
อืม
เฮาว่าจะถูรวยนี่เฮาบ่เป็นเฮ็ดบ่แม่นเฮาบ่เฮ็ดลูกบ่เป็นเลยโตเป็นแม่หญิง
บ่เป็นบ่มีอ่าหัวหน้านำพา
เออ บ่มีกะ
บ่มีหัวหน้าครอบครัวว่าซั่นซะก็เลยบ่เป็น
เออคันผัวให้ยังที่ใครน่ะ
อืม
ได้อยู่อันนี้เฮ็ดได้เราเสียแล้ว
โดยโดย เออ
อ่ามันใหญ่ไปแล้วต้อยที่ล้านหอยน้อยผู้แน่ขอให้นี่นะ
โอเคเนาะแม่ตู้เนาะเฮาก็ มาเยี่ยมมายามเบิ่งทางอ่า ครอบครัว
เออ
ที่ว่า ตอนนี้ก็กำลังลำบากอ่าขาดแคลนข้าวปลาอาหารแห้งแหน่เนาะแต่ว่าอยู่กับหลานสองคนว่าซั่นซะแต่หลานบ่อยู่ตอนนี้เนาะ
อืม เอออันนี้เราจะไปอยู่ได้
อืม อยาก
จักจะไปไทยจักไปจะไปยังคือทุกข์แล้วอ่ะอืออยากไปไทยว่ะ
อยากไปไทย อยากไปไทยเอ้าสิบห้า
อยากไปไทยเขาว่าบ่มีบัตรได้ชุไปลูกเขาจับได้เขาว่ะ
เออสิบห้าปีหนึ่งบัตรก็ยังบ่มีได้ซ้ำน่ะเพิ่นบ่เอาเด้
เออ เออเขาจับได้ได้รวยเขาว่า
บ่มีบัตรบ่มีหยัง
จักอยู่เฮ็ดหยังมันว่าทุกข์คือสิตายนี่รถไถนาก็บ่มี
โดยโดย อืม
ทุกข์ก็อยู่ชุมทุกข์ลูกเอ้ยจักเฮ็ดได้ไดเนาะ
บ่ โดย
เออ
เจ้าเคี่ยวหมากเคี่ยวพลูอยู่บ่เจ้าน่ะ
เคี้ยวลูกเอ้ย
เคี่ยวเดี๋ยวจะเอาเงินให้ซื้อ หมากซื้อพลู
เออจะถูกแล้วก่อนเอ้ย
โดย เฮาก็บ่มีหลายถ้ามีหลายก็สิให้หลายอยู่
อืม เออ
อ่าช่วยได้ส่ำเฮาช่วยได้เพราะว่า
เออแม่นน่ารวยบ่ติบ่ทานจะถู
อ่า โดย
รวย
แวะมาเยี่ยมมายามเบิ่งก็ถามข่าวเบิ่งเนาะลางเทื่อ
เออ
ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยอ่าห้องน้ำนี่
เออ
ลางเทื่อเว้าบ่ได้เนาะลางเทื่อเพิ่นอยากช่วยอยากหยังก็
เออแม่น
คำคำช่วยน่ะเฮ็ดแล้วน่ะเฮ็ด
อืม
ได้อยู่เนาะคำว่าเอามาให้เฮ็ดเองนี่เฮ็ดบ่เป็น
เออเฮ็ดบ่เป็นรวยเฮาบ่เฮ็ดบ่เป็นดีใดมันยิงนะ
มันบ่มีผู้พาเฮ็ดแล้วเว้าง่ายๆซะ
เออเออเฮ็ดบ่เป็นเฮายอมนี่
เออ โดยโดยโดย
อยากได้ทั้งมวลเป็นบ่เฮ็ดบ่ได้บ่มีเงินบ่มีคำ
ยอมเนาะ
เออยอม
<laughs>
คันแนวอื่นจะเอาว่าสาธุโดยยายเออ
เอาอามาตู้อ่ะ โดย โดย ให้เพิ่นชาวเพิ่นกี่พอได้อัน
ชื่อผู้ชื่อ
ชื่อผู้ชื่อหมะเพิ่นเนาะวันนี้เฮาก็สิขอเดินทางต่อเด้อบัดนี้เด้ออ่าสบายดีเนาะแม่ตู้เนาะโดย
อืม เออเออไปจ้า ยาย
โดย
ในเฮือนแม่ที่เฮือนน้อยลู
โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยสัมภาษณ์แม่ตู้เพิ่นเพิ่นอยู่กับหลานสองคนนั่นแหละหลานเพิ่นบ่อยู่เพิ่นว่าในเฮือนซานนั่นเป็นแต่กี้ก็ห้องน้ำนี่ก็มีคนอยากมาช่วยเพิ่นอยู่หักแต่ว่าเอามาให้แต่ท่อกับสังกะสี
ก
เพิ่นเพิ่นบ่จักความเฮ็ดได้ส่งคืนว่าเพิ่นเอาคืนว่าว่านั่นเนาะเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ครับฝากถึง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
ได้แต่นั้นก็บ่มีเลยบ่มีเงินยาก
ก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้พบพ้อในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนฮักแพงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ